Avengers: Age of Ultron ควรจะจบอย่างไร part หนึ่ง ข้าเคยมีชื่อแต่ตอนนี้ไม่ เพลงของคิโนคิโอ
ทุกอย่างหายเกลี้ยง อัลตรอนลบไปหมดแล้ว และตอนนี้เขาก็ยังอยู่ในอินเทอร์เน็ต
ถ้ามันอยู่ในอินเทอร์เน็ต มันก็ทำได้ทุกอย่างหมดเลยนะสิ
เฮ้ยพวก ฉันเล่นไลน์ไม่ได้เลย
มันเปลี่ยนรหัสผ่านเรา
ที่แย่กว่านั้นก็คือ อัลตรอนตัดสัญญาณเคเบิลหมดแล้วอะ
ทั้งหมดเป็นความผิดของเจ้า แล้วข้าจะดูลูกผู้ชายพันธุ์ดีได้ที่ไหนล่ะเนี่ยโทนี่ฮะ
ทีวีก็ดูไม่ได้ อินเทอร์เน็ตก็ไม่มี ไอ้เวรเอ้ย
เย็นไว้พี่ใหญ่ ตะวันก็จะลับฟ้าแล้ว
เริ่มปฏิบัติการได้
นี่คิดว่าข้าไม่รู้เรื่องเวโรนิก้างั้นเหรอ
แย่แล้วค่ะนาย
โอเค งั้นฉันซื้อเวโรนิก้าใหม่ก็ได้ โอ้ นี่เงินฉันหมดแล้วเหรอเนี่ย
มันใช้เทคโนโลยีขัดขวางพวกเรา ข้างล่างรถชนกันเต็มเลย
เดี๋ยวฉันจัดการเองวอร์แมชชีนจัดให้พ่อหน่อย
เดี๋ยวป๋าเคลียร์เอง
ชุดเกราะพวกแกใช้ไม่ได้หรอกนะ
ชิบหายละ สวยโคตรโคตร
สตาร์คมึงทำอะไรน่ะ มึงทำอะไร
เราต้องช่วยคนพวกนี้นะ ทุกคนรีบขึ้นยานเร็ว
คงไม่ได้หมายถึงยานลำนี้ใช่ไหม
โอ้ให้ตายเถอะโอ้
แล้วจากนั้นข้าก็ทำให้พวกมันอับจนและหมดหนทาง จากนั้นข้าก็ทำให้อุกกาบาตพุ่งชนโลกอีกด้วย พวกมันไม่มีโอกาสได้หยุดสิ่งที่ข้าทำหรอก
แล้วอุกกาบาตจะพุ่งใส่โลกเมื่อไหร่งั้นเหรอ
โอ้ มันก็อีกไม่กี่วิแล้วนะ
เขาว่างั้นน่ะ
เดี๋ยวอะไรนะ เฮ้นายได้ยินเสียงอะไรไหมอะไรวะเนี่ย ช่างเถอะ ค่อยคุยกันใหม่นะ
เพราะฉันคือแบท